ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นสนามกีฬานะครับในช่วงที่เกาหลีใต้นั้น เป็นเจ้าภาพจัดฟุตบอลโลกนะครับ อันนี้เป็น Seoul World Cup Stadium นะครับ ก็ ใหญ่โตหรูหราทีเดียวนะครับสำหรับสนามกีฬาของ เกาหลีใต้ในวันนี้นะครับ เกาหลีใต้นั้นถือว่าเป็นมหาอำนาจของลูกหนัง ในเอเชียทีเดียวนะครับ ก็เคยเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ กับประเทศญี่ปุ่น นะครับ เรากลับไปที่ตัวของโฮมพลัส นะครับ ที่อยู่ด้านใต้อาคารของสนามกีฬาสนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับ คณะทัวร์ท่านใดนะครับที่เดินทางเข้ามา จะไป ช่วยเที่ยวชม ในสถานที่อื่นๆนะครับ แวะเติมพลังที่โฮมพลัสกันก่อนนะครับ ด้านในก็จะเป็นนะครับคล้ายๆกับบิ๊กซี โลตัสนะฮะ ของก็เป็นราคามาตรฐานทีเดียวนะครับ สนใจก็กลับเรียนเชิญที่โฮมพลัสแห่งนี้นะครับอยู่ใต้สนามกีฬากรุงโซลนะครับเมื่อเรา ซื้อของมาแล้วนะครับข้างในจะไม่มีถุงให้เรา ไม่ได้ใส่ถุงเพราะฉะนั้นท่านใดต้องการที่จะแพ็คก็สามารถมาแพ็คตรงนี้ได้นะมีกล่องนะครับสำหรับที่จะแพ็คของ นะครับ ซื้อเยอะยังไงก็ไม่ต้องกลัวนะครับมีกล่องให้บริการแล้วก็ แพ็ค นะครับมีที่แพ็คเสร็จเลย กลับลาแล้วครับด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆนะ แนะนำการซื้อของราคาถูกครับ ที่โฮมพลัสนะครับ ปกติข้าวโพด นะครับ กล่องนี้นะครับ ราคาประมาณ 4,000 วอน นะครับถ้าซื้อที่นี่ก็อยู่ประมาณ 2,000 วอนเท่านั้นเองนะครับถูกกว่าครึ่งเลย นะครับ เอาละครับ กลับลาแล้วนะครับขอบพระคุณที่เข้าชมคลิปวิดีโอนะครับ พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ